ลองไปคุยว่ามีที่ไหนมีมีเขาให้เรียนบ้าง
ครับ
ก็เลยตกลงไปคุยที่เขามีอาจารย์คนหนึ่งที่รู้จักกันที่สยามเขาส่งข่าวมาว่าที่นี่มีจะจะลองดูไหม เป็นมหาลัยเอกชนแต่ก็ให้ให้ลองไปเรียนดูอาตมาก็ตกสนใจก็เลยตกลงไปเรียนที่นั่นเจริญพร
ครับ อืม นะครับจริงๆแล้วคุณผู้ชมครับเทคโนโลยีสารสนเทศนั้นก็คงจะมีความสำคัญกับพระพุทธศาสนาอยู่นะครับมากพอสมควรไม่เช่นนั้นหลวงพี่เองคงไม่มีเหตุผลในการจะศึกษาแต่ว่าประเด็นนี้นะครับถือว่าเป็นประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับใครที่จะศึกษาต่อเทคโนโลยีสารสนเทศนั้นกับธรรมะเข้ามาผนวกอยู่ได้อย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามกันต่อรวมไปถึงกับวันสำคัญที่มาถึงนะครับหลายท่านอาจจะรู้จักแล้วว่าวันอาสาฬหบูชาคืออะไรวันเข้าพรรษาคืออะไรแต่อาจจะยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้หรือว่าทุกมุมนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาขอความรู้จากแขกรับเชิญของเรากันต่อครับ
ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ใช่สิ่งที่เลื่อนลอยหรือว่าพูดกันเฉยๆแต่ว่าเอามาปฏิบัติใช้ได้จริงในชีวิตทำให้ชีวิตเปลี่ยนได้จริง
ครับ อืม ครับ
จากคนธรรมดาเป็นปุถุชนได้
อืม
จากคนที่มีศักยภาพน้อยกลายเป็นศักยภาพสูงสุดได้
ครับ
นี่คือความสำคัญที่ยิ่งยวดของการเผยแพร่ธรรมในวันอาสาฬหบูชา
ครับ เข้าพรรษาเขาถึงมีการรณรงค์
เจริญพร
ไม่ว่าจะเป็นการลดละเลิกเรื่องของการดื่มสุราบ้างหรือว่ามีกิจกรรมอะไรต่างๆต่างๆเหล่านี้
เจริญพร เจริญพร
จำเป็นไหมครับที่ควรจะต้องนำพระพุทธศาสนากับเรื่องพวกนี้มาเกี่ยวข้องกัน
เจริญพร คือคือหลายหลายคนก็เน้นว่าเอ๊ะทำไมวัยรุ่นไม่เข้าวัด
อืม
แต่อาตมาคิดว่าตรงนั้นไม่ต้องรณรงค์มากก็ได้
ครับ
ให้รณรงค์ว่าเอ๊ะทำยังไงธรรมะจะเข้าไปอยู่ในใจวัยรุ่น
อืม
อันนี้สำคัญมากที่สุด
คุณผู้ชมยังคงอยู่กับ Voice of the Day นะครับวันนี้แขกรับเชิญของเราพระมหาบุญมีมาลาวชิโรครับซึ่งท่านเป็นพระผู้รู้เป็นเนื้อนาบุญแห่งพระพุทธศาสนาอีกท่านหนึ่งซึ่งก็ได้เผยแพร่พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับกันอย่างต่อเนื่องแต่ว่าวันนี้เราต้องมาขอความรู้แล้วครับเนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้และก็มะรืนนี้จะเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับนั่นก็คือวันอาสาฬหบูชาและก็วันเข้าพรรษานั่นเอง หลวงพี่ครับ
เจริญพร
นมัสการครับหลวงพี่ต้องขอเรียนเชิญนะครับเพราะว่าหลายคน
เจริญพร
มีคำว่าพระพุทธศาสนาอยู่ในบัตรประชาชน
เจริญพร เจริญพร
แต่ว่าการปฏิบัติกิจกรรมในวันสำคัญทางพุทธศาสนานั้นอาจจะน้อยไป
เจริญพร
นะครับวันอาสาฬหบูชากับวันเข้าพรรษามีความสำคัญยังไงครับหลวงพี่ครับ
เจริญพรวันอาสาฬหบูชานี่สำคัญมากเพราะว่าเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเริ่มประกาศธรรมเป็นครั้งแรกคือสอนธรรมะเป็นครั้งแรก
ครับ ครับ
ทำให้เกิดมีพระสงฆ์รูปแรกขึ้นมาในในโลก
อืม
ฉะนั้นพระสงฆ์รูปแรกเกิดขึ้นมาในโลกสำคัญยังไงสำคัญตรงที่ว่า หนึ่งธรรมะก็คือธรรมชาติใช่ไหมเป็นคล้ายๆว่าเป็นเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังของทุกสิ่งทุกอย่าง
อ๋อ
พระพุทธเจ้าทรงค้นพบเหตุผลกฎเกณฑ์ต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดเลย
นี่คือความหมายของคำว่าธรรมะ
นี่คือความหมายของธรรมะคือคือคือกฎของเหตุของผลที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังของทุกสิ่งทุกอย่างความเป็นไปของทุกสิ่งนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าค้นพบทีนี้ถ้าพระพุทธเจ้าค้นพบแล้วเนี่ยคือเรามีพุทธพระธรรมถ้าพระพุทธเจ้าค้นพบเฉยๆเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็เป็นประโยชน์กับตัวท่านคนเดียวถูกไหม
ท่านเก็บไว้
ถ้าท่านเก็บไว้ไม่เผยแพร่ต่อเราทั้งหลายก็ยังมีความทุกข์อยู่
ครับ
ฉะนั้นวันนี้ก็เหมือนเหมือนกับว่าธรรมะที่พระพุทธเจ้าค้นพบนั้นมันเป็นมีคนมาพิสูจน์ยืนยันแล้วว่าเอามาปฏิบัติใช้ได้จริง
อืม
จากพระอัญญาโกณฑัญญะเมื่อพระพุทธเจ้าแสดงธรรมเสร็จอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม
ครับ
นั่นก็แสดงว่า หนึ่งธรรมะนั้นไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธเจ้าคิดขึ้นมาเลื่อนลอย
อืม
สองไม่ใช่สิ่งที่ปฏิบัติไม่ได้
ครับ
แสดงว่ามีพระพุทธเจ้า มีพระธรรม
ครับ
เสร็จแล้วมีผู้ที่จะมารองรับหรือว่าคล้ายๆกับวิทยาศาสตร์
อืม
มีการทดสอบเรียบร้อยแล้วว่าเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ทฤษฎีที่คิดขึ้นมาเฉยๆแต่ว่ามีคนปฏิบัติตามได้
ครับ
นี่มันจึงเชื่อมโยงกันว่าทำไมพุทธพระธรรมพระสงฆ์จึงสำคัญ
อืม
ฉะนั้นวันนี้เป็นเป็นวันที่ครบรัตนตรัยพอดี
ถ้า ครับ ก็คือมีทั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
เจริญพร
ถ้าเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่มีการตั้งทฤษฎีขึ้นมาแต่ว่าทฤษฎีนั้นจะไม่สมบูรณ์
เจริญพร เจริญพร จะไม่สมบูรณ์
ถ้าไม่ถูกพิสูจน์
ใช่จะไม่ถูกพิสูจน์นี่มีการพิสูจน์เรียบร้อยว่ามีคนปฏิบัติตามได้และบรรลุตามได้ด้วย
อืม ครับพระอัญญาโกณฑัญญะคือเครื่องพิสูจน์ว่าธรรมะนั้น
ใช่
สามารถใช้ได้จริงและเป็นทาง
เจริญพรเป็นคนพิสูจน์รูปแรกเลย
อืม
หลังจากนั้นก็มีสาวกที่ช่วยกันพิสูจน์สืบต่อมาจนถึงปัจจุบันว่า
ครับ
ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ใช่สิ่งที่เลื่อนลอยหรือว่าพูดกันเฉยๆแต่ว่าเอามาปฏิบัติใช้ได้จริงในชีวิตทำให้ชีวิตเปลี่ยนได้จริง
ครับ อืม ครับ
จากคนธรรมดาเป็นปุถุชนได้
อืม
จากคนที่มีศักยภาพน้อยกลายเป็นศักยภาพสูงสุดได้
ครับ
นี่คือความสำคัญที่ยิ่งยวดของการเผยแพร่ธรรมในวันอาสาฬหบูชานะฮะ
ครับ ธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงในครั้งนั้นนี่คือธรรมอะไรครับธรรมะ
ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร
ครับ
ทีนี้ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนี้ข้อความสำคัญคงไม่ไม่อธิบายละเอียดทั้งหมดแต่ว่าสิ่งสำคัญคือพระพุทธเจ้าให้ดำเนินตามทางสายกลาง
ครับ อืม
อันนี้คือสำคัญ